สวัสดีเช้าที่สดใสนะคะ ของลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินพามาชมลายสร้อยข้อมือมาใหม่นะคะ น้ำหนักหนึ่งสลึงแต่ความน่ารักมากกว่านั้นเยอะเลย จะมีทั้งลายที่เป็นดอกไม้น่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหัวใจลงยาสีส้มบอกเลยว่าสวยมากณจุดจุดนี้นะคะ ตัวสร้อยเป็นลายโซ่ฝรั่งค่ะ ลายนี้ใส่แล้วดูดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ดูตอนใส่นะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือความน่ารักตอนใส่นะคะ ข้อมือบางๆเนี่ยใส่สวยมากๆเลย แอดมินบอกเลย ตุ้งติ้งน่ารัก ต้องโดนนะคะ ลายนี้ต้องโดนห้ามพลาดจริงๆเลยค่ะ ถึงแม้ราคาทองวันนี้จะค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าที่ร้านก็จะมีสินค้ามาใหม่มานำเสนอตลอดนะคะ ลูกค้าเข้ามาชมที่ร้านได้ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ